ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่าจุดเทียนแปลว่าอะไร เราจะใช้ไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีในการเปิดดวงว่าฝันว่าจุดเทียนแปลว่าอะไร ฝันว่าจุดเทียนเป็นฝันดีค่ะ ท่านมีเกณฑ์จะตั้งครรภ์ มีเกณฑ์จะซื้อรถ สาวโสด หนุ่มโสด พ่อม่าย แม่ม่าย จะมีเพศตรงข้ามมาขายขนมจีบ ธุรกิจการงานของท่านเจริญก้าวหน้าดีค่ะ ท่านที่ทำอาชีพเป็นชาวไร่ชาวนา ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ผลผลิตจะออกมาดี หน้าที่การงานก้าวหน้า มีเกณฑ์ซื้อรถคันใหม่ค่ะ ให้ระวังนะคะ จะถูกคนกลั่นแกล้งใส่ร้ายป้ายสี อาจจะมีปัญหาทางด้านคดีความได้เหมือนกันนะ ท่านจะหาเงินได้เยอะค่ะ จะมีคนน่ะมาจ้างงานเยอะ ท่านจะสามารถทำงานแล้วก็เก็บเงินได้ด้วย มีเกณฑ์ได้รับรางวัลค่ะ มีเกณฑ์ได้รับรางวัล จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งค่ะ ฝันว่าจุดเทียนเป็นฝันดีค่ะ มีดวงได้รับรางวัล มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แจ่มใสค่ะ จะมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตเยอะแยะเลย มีเกณฑ์ได้ถ้วยรางวัล อาจจะรางวัลพระพิฆเนศ รางวัลนาคาอวอร์ด รางวัลประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ดีเด่น เลขนำโชค เลขนำโชคนะคะ 8 3 7 8 3 7 ค่ะ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูนะคะ ก็กรุณาแอดไลน์มานะคะ เอจะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปค่ะ